เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ สวัสดีคุณครู และเพื่อนๆ พี่ๆ ที่มีความสามารถในการพูดอย่างสร้างสรรค์ทุกท่านค่ะ ทุกท่านคะ ในยุคที่โลกของเราเปิดกว้างและเชื่อมโยงกันอย่างไร้พรมแดน เราภาคภูมิใจที่เห็นเด็กไทยจำนวนมาก สามารถทักทายเพื่อนเป็นภาษาอังกฤษ กล่าวสวัสดีเป็นภาษาจีน หรือบอกลาเป็นภาษาญี่ปุ่นได้อย่างคล่องแคล่ว การใช้พหุภาษาเพื่อการสื่อสารนี้ เปรียบเสมือนประตูที่เปิดกว้าง ที่ทำให้เราได้ทำความเข้าใจกับผู้คนจากต่างวัฒนธรรม แต่จะดีแค่ไหนล่ะคะ ถ้าคนที่สามารถพูดได้หลายภาษานั้น ไม่ได้ทำได้แค่การพูดให้รู้เรื่อง แต่สามารถพูดให้คนรู้สึกได้ และสื่อสารอย่างลึกซึ้ง นั่นเลยค่ะ คำพูดที่สร้างสรรค์ ทักษะภาษาที่สำคัญที่โลกของเรากำลังต้องการจากเยาวชนอย่างพวกเราค่ะ คำพูดที่สร้างสรรค์ไม่ใช่เพียงการสรรหาคำที่สละสลวย แต่เป็นคำพูดที่มีหัวใจอยู่ในถ้อยคำ คำพูดที่ผ่านความคิดไตร่ตรอง และประกอบไปด้วยความตั้งใจ ที่จะทำให้เกิดความรู้สึกดีๆ ในใจของผู้ฟังได้ การใช้ภาษาเพื่อเชื่อมโยงผู้คน ใช้คำพูดเพื่อสร้างความสัมพันธ์ สร้างมิตรภาพ และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้ที่ได้ยินอย่างลึกซึ้ง และในวันนี้ดิฉันอยากชวนทุกท่านมาลองฟังเรื่องนี้กันค่ะ ในวันแข่งขันกีฬาสี เพื่อนสนิทของดิฉันแพ้ค่ะ เธอเดินกลับมา คอตก น้ำตาคลอ เพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นว่า แค่แพ้เองอย่าคิดมาก คุณรู้สึกอย่างไรคะ แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าดิฉันเปลี่ยนเป็นคำว่า ถึงแพ้ แต่วันนี้เธอทำเต็มที่แล้วนะ เราเห็นความตั้งใจของเธอ เราภูมิใจในตัวเธอมากนะ เธอหันกลับมายิ้มค่ะ แววตาที่หม่นหมองกลับสว่างขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับคำว่า ขอบคุณ ใช่แล้วล่ะค่ะ คำพูดที่ผ่านความคิดอย่างสร้างสรรค์ มักมีพลังมากพอที่จะปลอบโยน คืนความหวัง และเปลี่ยนวันที่มืดมนให้สว่างขึ้นได้อีกครั้ง ดังที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เคยพระราชทานพระบรมราโชวาทไว้ว่า ก่อนจะพูด จะทำสิ่งไร จำเป็นต้องหยุดคิดเสียก่อน เพื่อรวบรวมสติที่ตั้งมั่น และจิตสว่างแจ่มใส นั่นแหละค่ะ แก่นแท้ของการใช้ภาษาอย่างสร้างสรรค์ แล้วทำไมทักษะนี้จึงสำคัญต่อเยาวชนและต่ออนาคตล่ะคะ นั่นเป็นเพราะเยาวชนคืออนาคตของชาติและความหวังของโลก ผู้ที่จะต้องเผชิญกับความท้าทาย ทั้งปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาพภูมิอากาศ ความขัดแย้งทางสังคม ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และความหลากหลายทางวัฒนธรรม เราจึงจำเป็นต้องมีทักษะทางภาษาที่เหนือกว่าแค่การสื่อสาร แต่เป็นการสื่อสารที่สามารถโน้มน้าวและนำพาโลกไปในทิศทางที่ถูกต้องได้ รวมใจผู้คนให้เป็นหนึ่งได้ คนที่โดดเด่นไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่คือคนที่พูดอย่างเข้าใจมนุษย์ กล้าใช้คำพูดปลุกความหวัง ใช้ภาษาเพื่อเปลี่ยนมุมมองและเยียวยาความเจ็บปวดผู้คนได้ การใช้วาทศิลป์เชิงสร้างสรรค์นี้ จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญ ที่ช่วยให้เยาวชนสามารถแก้ไขปัญหาและสร้างสันติภาพได้ ส่วนผู้คนที่ใช้ภาษาแห่งความจริงใจนี้ จะเป็นที่รักของทุกคน จะมีเพื่อนมากมาย มีความสุขกับการเรียนรู้และการทำงาน และจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับสังคมได้ด้วยค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่านคะ เราได้ร่วมเดินทางจากความภาคภูมิใจในพหุภาษา สู่ความเข้าใจในพลังแห่งคำพูดที่สร้างสรรค์แล้วค่ะ โลกแห่งอนาคตไม่ได้ต้องการแค่ผู้พูดค่ะ แต่ต้องการผู้สร้างมิตรภาพด้วยคำพูด และดิฉัน เด็กหญิง Punyisa วิริยะวงศ์สกุล ขอสัญญาว่าในฐานะเยาวชนคนหนึ่ง ดิฉันจะใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ สร้างโลกที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และมิตรภาพที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับที่